สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมมิตซูนิวตันบนถนนบรมราชชนนีในย่านตลิ่งชันซึ่งเป็นโชว์รูม MITSUBISHI เปิดใหม่นะครับ ทางโชว์รูมได้เชิญทาง CarInner มาทำการรีวิวรถยนต์ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ MITSUBISHI PAJERO SPORT ในรุ่น Elite Edition นะครับ และอีกรุ่นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด MITSUBISHI PAJERO SPORT GT Plus นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เรายังไม่ได้ทำการรีวิวให้กับทุกท่านทราบนะครับ ว่ามีอะไรที่โดดเด่นและก็น่าสนใจบ้าง รวมทั้งในวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมโชว์รูมมิตซูนิวตันว่าทางโชว์รูมมีอะไรที่น่าสนใจให้บริการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมภายในโชว์รูมแห่งนี้เรามาดูรายละเอียดของ MITSUBISHI PAJERO SPORT ในรุ่น จี ที Plus และก็ Elite Edition กันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะทำกันทั้งหมด สอง คลิปนะครับ คลิปแรกก็จะรีวิวความน่าสนใจของ MITSUBISHI PAJERO SPORT ในรุ่น จี ที Plus ครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้ามาเพิ่มเติมบ้างนะครับ รวมทั้งราคาที่จำหน่ายด้วยครับ ในคลิปที่สองนะครับเราก็จะนำ MITSUBISHI PAJERO SPORT Elite Edition ไปทำการทดสอบสมรรถนะนะครับ ทุกท่านก็จะได้เห็นว่า MITSUBISHI PAJERO SPORT มีสมรรถนะน่าใช้และก็มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับในรุ่น Elite Edition ครับ มาถึงคันแรกนะครับ MITSUBISHI PAJERO SPORT ในรุ่น จี ที Plus คันนี้ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นรถยนต์ขับเคลื่อน สอง ล้อที่อัปเกรดมาจากรุ่น จี ที นะครับ เรียกว่าเป็นรถที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอีกรุ่นหนึ่งในตลาด เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดการตกแต่งของ PAJERO SPORT ในรุ่น จี ที Plus ให้กับทุกท่านทราบนะครับ ว่ามีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมทั้งภายนอกภายในรวมทั้งรายละเอียดที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับราคาที่อัปเกรดขึ้นมาจากในรุ่น จี ที อีก ห้าหมื่น มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือการติดตั้งฝาท้ายแบบ Auto Liftgate นะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเข้าไป รวมทั้งการติดตั้งจอเพดานขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็นจอเพดานที่มีการเชื่อมต่อด้วยหูฟังระบบอินฟราเรดนะครับ เพื่อให้ผู้โดยสารแถวที่สอง แล้วก็แถวที่สาม สามารถรับชมความบันเทิงได้อย่างทั่วถึงครับภายนอกนะครับหน้าตาโดยรวมก็จะดูเหมือนกับในรุ่น จี ที Premium ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี กระจังด้านหน้านะครับการตกแต่งในสไตล์นี้ก็จะดูพรีเมียมนะครับจะเห็นได้ว่าการออกแบบดีไซน์ก็จะเน้นในเรื่องของความหรูหราและก็พรีเมียมแตกต่างจากในรุ่น Elite Edition นะครับที่จะยกระดับให้เป็นรถ เอส ยู วี ในสไตล์สปอร์ตมากกว่าครับมาดูรายละเอียดการตกแต่งด้านข้างของ PAJERO SPORT ในรุ่น จี ที Plus กันบ้างดีกว่าครับ การตกแต่งด้านข้างนะครับ เริ่มจากล้อแม็กเลยเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วลายก้านนะครับ ตกแต่งลาย two-tone มาพร้อมกับยาง Bridgestone Dueler ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ กระจกมองข้างแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว และก็สามารถปรับพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าครับ ส่วนด้านบนหลังคาเป็น rack หลังคาแบบอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแกร่ง ส่วนสีของ rack นะครับก็จะเหมือนกับสีของกระจังด้านหน้าด้วยครับ ขุมกำลังที่ถูกติดตั้งเอาไว้ใน PAJERO Sport ในรุ่น จี ที Plus เป็นเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel ขนาด สองจุดสี่ ลิตร เหมือนกับใน PAJERO Sport ทุกรุ่นครับ ทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะครับ เข้ามาดูรายละเอียดการตกแต่งด้านท้ายของ PAJERO Sport ในรุ่น จี ที Plus ครับ PAJERO Sport ในรุ่น จี ที Plus ก็จะมีรายละเอียดการตกแต่งเหมือนกับ PAJERO Sport ในรุ่น จี ที Premium ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นสปอยเลอร์ดีไซน์สปอร์ต เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นสีตามตัวรถครับ นอกจากนี้นะครับไฟท้ายที่ออกแบบใหม่นะครับ เป็นไฟท้ายที่เป็นเส้นนำแสงแบบ แอล อี ดี มีความสวยงามหรูหราทันสมัยเลยทีเดียวครับ และที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น จี ที Plus ก็คือฝาท้ายแบบ Auto Lift Gate เดี๋ยวผมจะสาธิตให้กับทุกท่านได้ดูนะครับว่าระบบนี้ทำงานอย่างไรครับ ระบบเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ ถูกติดตั้งเซ็นเซอร์เอาไว้ สอง จุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมกันชนด้านซ้ายหรือขวานะครับ บริเวณมุมกันชนเมื่อมีเซ็นเซอร์แล้วนะครับ เราสามารถ ยื่นเท้าเข้าไปนะครับ เพื่อจะเตะเปิดนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์ตรวจจับแล้วก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ผมจะลองอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูเซ็นเซอร์ของมุมกันชนด้านซ้ายครับ นี่ครับ ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ด้านซ้ายก็จะทำงานเหมือนกับเซ็นเซอร์ด้านขวาครับ การตกแต่งภายในในรุ่น จี ที Plus ต้องบอกว่ายังดูเรียบหรูแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาอย่างครบครันนะครับสำหรับการตกแต่งภายในในรุ่น จี ที Plus คันนี้นะครับคอนโซลหน้านะครับเป็นสีเทาดำนะครับตัดกับสีดำแบบ Piano Black เป็นสีดำมันนะครับบริเวณคอนโซลเกียร์ก็ยังหุ้มด้วยวัสดุ ซึ่งเป็นวัสดุแบบ soft touch ซึ่งให้ความสะดวกสบาย แล้วก็มีผิวสัมผัสที่นุ่มด้วยครับ ด้านพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมาพร้อมกับแป้น Paddle Shift ตรงฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นชุดควบคุมข้อมูลการเดินทางต่างๆ ชุดควบคุมระบบเครื่องเสียง แล้วก็จอแสดงภาพนะครับ ซึ่งจะแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมข้อมูลนะครับ สามารถควบคุมข้อมูลบริเวณมาตรวัดเรือนไมล์ แล้วก็สามารถควบคุมการทำงานที่เรียกว่าระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติได้ด้วยครับจอตรงกลางเป็นหน้าจอสีขนาด สอง ดินนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับระบบที่เรียกว่า M-Connect ของ MITSUBISHI นะครับ ซึ่งจะคอยควบคุมการทำงาน แล้วก็เก็บข้อมูลการขับขี่ของตัวรถคันนี้ให้กับเราด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีช่อง ยู เอส บี มาให้ถึง สอง ตำแหน่ง แล้วก็ช่องแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ถึง หนึ่ง ตำแหน่งด้วยกันครับ นอกจากนี้จอตรงกลางก็ยังสามารถแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ยังแสดงภาพด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง เพื่อจะช่วยให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยด้วยครับ และสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเบรกมือไฟฟ้าและก็ออโต้เบรกโฮนะครับถูกติดตั้งเอาไว้ในรุ่น จี ที Plus คันนี้ด้วย ด้านเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าฝั่งคนขับปรับและก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า แปด ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ เป็นการปรับด้วยระบบแมนนวลหรือว่าปรับด้วยมือนั่นเองครับ ด้านชุดควบคุมระบบปรับอากาศเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ สามารถปรับควบคุมระบบปรับอากาศแบบแยกส่วนซ้ายขวาได้ด้วย รวมทั้งเป็นชุดควบคุมสำหรับระบบปรับอากาศด้านหลังได้ด้วยครับ นอกจากนี้ชุดควบคุมแอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นชุดควบคุมที่มีช่องแรงลมแอร์ติดตั้งอยู่บนเพดานบริเวณแถวที่สอง แล้วก็แถวที่สาม ครบทุกตำแหน่งครับ อุปกรณ์เด่นๆที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น จี ที Plus นะครับ ก็คือจอตรงกลางเป็นจอเพดานขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสีสามารถรองรับการเชื่อมต่อทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังให้ชุดหูฟังให้เราอีกหนึ่งคู่นะครับ สามารถเชื่อมต่อด้วยระบบอินฟราเรด แล้วก็ยังมีรีโมทคอนโทรลควบคุมหน้าจอให้กับเราอีกหนึ่งตัวด้วยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในโชว์รูมมิตซูนิวตันแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าบ้านนะครับ คุณทิวเป็นผู้แนะนำรายละเอียดของโชว์รูมแห่งนี้กันครับ
สำหรับผมครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผมชื่อทิวครับเป็นที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมแห่งนี้ครับสำหรับมิตซูนิวตันเนี่ยถือได้ว่าเป็นโชว์รูมน้องใหม่ตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนีบนเนื้อที่ขนาดเจ็ดไร่โชว์รูมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้สามารถโชว์รถได้ถึงสิบคันในส่วนของศูนย์บริการเรามีช่องซ่อมถึงสิบห้าช่องซ่อมรองรับลูกค้าได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ คันครับและในส่วนของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังสามารถบริการได้ถึงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยคันถือได้ว่าครบวงจรเลยนะครับพี่
ครับครับ
ครับผม
แล้วในส่วนของรถที่เรานำมาจำหน่ายนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างครับ
ก็ต้องเรียกได้ว่าครบทุกรุ่นครับตั้งแต่ รถยอดนิยมไม่ว่าจะเป็น Xpander Pajero หรือคันนี้ครับไททันตัวเตี้ยหน้าใหม่แล้วก็มีไททันยกสูงรวมถึงซิตี้คาร์ครับทั้งมิราจและแอคทาครับพี่
รุ่นนี้ทราบข่าวว่าเป็นรุ่นขายดีใช่ไหมครับตัวเต้นหน้าใหม่
ใช่ครับเพราะว่าด้วยแคมเปญครับตอนนี้แคมเปญถือว่าแรงมากสำหรับนิวตันของเราเนี่ยเราให้ส่วนลดในส่วนของส่วนลดเงินดาวนะครับถึง หนึ่งแสน บาทเรียกได้ว่าฟรีดาวเลยครับพี่
อืมครับ
นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะรับโปรโมชั่นที่เป็นทางเลือกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นช่วยผ่อนนานถึงสิบเดือนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับรถไปแล้วสักเก้าสิบวันแล้วค่อยเริ่มผ่อนก็ได้ครับพี่ครับ
ครับ ครับ
ครับผมอ่า
ในส่วนของโปรโมชั่นอื่นๆสำหรับรถรุ่นอื่นๆนี้มีอะไรมาแนะนำเราบ้างหรือเปล่าครับ
สำหรับ Xpander ลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยต่ำสุด หนึ่งจุด จุดเก้าเก้า ครับปาเจโร่ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า แต่รุ่นอื่นๆก็มีฮะคุยกันได้ครับผม
ด้านความพร้อมในการให้บริการด้านสวิตนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าครบวงจรครับอย่างที่เรียนไปแล้วครับทั้งศูนย์ซ่อมสีตัวถังศูนย์ service ซึ่งเราเปิดทุกวันครับ
ทั้งอะไรทั้งอะไรมีครบหมด
ใช่ครับเราก็พยายามตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้าเนี่ยหลากหลายทั้งในเรื่องของการออกรถคันใหม่การ service ครับพี่ยังไงก็เดี๋ยวอยากพาไปชมพื้นที่ที่เราจัดมาใหม่นั่นก็คือมุมกาแฟครับพี่
ได้ครับ
คือยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปชมนะครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้คุณทิวก็พาเรามารู้จักกับมุม signature อย่างหนึ่งของมิตซูนิวตันนะครับ
นี่คือมุมกาแฟครับเป็นมุมใหม่ของเราเรียกได้ว่าเป็นมุม Executive สำหรับลูกค้านิวตันของเราครับลูกค้าที่มาชมรถนอกจากจะชมรถแล้วดื่มน้ำแล้ว
ครับ
ยังดื่มกาแฟได้ด้วยครับพี่
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีพายครับรองรับให้คุณลูกค้าด้วยครับ
ทราบว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรช่วงนี้เหรอครับ
ตอนนี้ครับคุณลูกค้าที่มาชมรถมา service เพียงแค่เช็คอินที่โชว์รูมของเราครับใน Facebook นะครับ
ครับ
รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้วครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟช็อกโกแลตหรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของศูนย์บริการของมิตซูนิวตันของเราครับพี่อย่างที่บอกไปครับว่าของเราเนี่ยมีช่องซ่อมถึงสิบห้าช่องซ่อม
ครับ
รองรับบริการลูกค้าเนี่ยได้ถึงห้าสิบคันเลยทีเดียว
ครับ
ซ่อมได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เรามีครบวงจรครับและที่สำคัญนี่ฮะที่เราดูอยู่ข้างหน้านี้คือศูนย์ตั้งศูนย์ครับถือได้ว่าทันสมัยสุดในตอนนี้ครับพี่
อืมโอเคครับเดี๋ยวคุณทิวพาผมไปชมในส่วนของศูนย์บริการซ่อมสีและก็ตัวถังกันต่อเลยครับ
ครับผม ได้ครับผม
ครับ
ในส่วนของโซนนี้ครับจะเป็นโซนห้องพ่นและอบสีครับมาตรฐานเดียวกับโรงงานเรียกได้ว่าเราบริการครบวงจรครับและที่สำคัญครับพี่เรามีถึงสองห้องครับอ่าอันนี้คุณลูกค้าสบายใจได้
อืมครับ ครับ
ในการดูแลของเราครับ
ในช่วงท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณมิตซูนิวตันนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามารีวิวทำความรู้จักกับโชว์รูมมาตรฐานแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นโชว์รูมใหม่ของทาง MITSUBISHI ครับสุดท้ายนะครับเราสองคนก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ